เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจน Maser Gamer ครับผมวันนี้ครับเราจะมาเล่นในเกม Assassin's Creed นะครับผมซึ่ง Assassin's Creed ในภาคนี้นะครับจะชื่อว่า Valhalla นั่นเองนะครับสำหรับในภาค Valhalla นะครับคุณจะได้รับบทเป็นไอเวอร์นักรบไวกิ้งผู้ดุดันที่เติบโตมาท่ามกลางเรื่องเล่าขานแห่งการศึกและเกียรติยศออกสำรวจโลก Open World อันลึกลับและสวยงามที่มีฉากหลังเป็นยุคมืดอันแสนโหดร้ายของอังกฤษออกปล้นสะดมข้าศึก สร้างชุมชนให้เติบโต และวางรากฐานอำนาจทางการเมืองของคุณ ในการเดินทางเพื่อไปอยู่เคียงข้างเหล่าทวยเทพแห่งวาฮาร่าไอ้ยาพูดมาขนาดนี้แล้วก็น่าเล่นแล้วใช่ไหมครับโอเคฮะคือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมเลยนะเราจะกด New Game ไปใหม่เลยอันนี้คือยังไม่เคยเล่นนะขอสารภาพจากใจจริงเลยเอาแบบไหนดีอะเอาแบบ default แล้วกันนะครับผมก็เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเล่นเป็นแบบไหนผมเป็นไวกิ้งแล้วกันแบบ default ธรรมดาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงฮะสำหรับเกมนี้คือต้องบอกว่า Assassin's Creed เนี่ยผมเล่นมาหลายภาคนะ แต่ละภาคนี่แบบมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปโอ้โหดูภาพดิครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นพวก cutscene อะไรพวกนี้นะ seer seer เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าผู้ผู้รอบรู้ป่ะเออแบบผู้มองเห็นทุกอย่างบนจักรวาลเลยพวกเนี้ยเราสามารถข้าม cutscene ได้ไหมฮะคุณผู้ชม มาแล้วครับผมเฮ้ยอยู่นี่นี่เองอันนี้ยังไงเฮ้ยนี่เราเล่นเป็นแบบตั้งแต่เด็กเลยเหรอ โหไอเวอร์ ไอเวอร์นี่เราแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคุณผู้ชมดูตัวเราดิเฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้โห โอเคไปครับผม เราไปกันดีกว่าเปิดประตูมาโอ้โห จัดปาร์ตี้อะไรกันเนี่ย ก้าวระวังระวังหน่อยโอ้โห ดูในปาร์ตี้เนี่ยแบบกำลังมีความสุขกำลังสนุกกันเลยนะมาเรามาเต้นกันดีกว่ากด E เพื่อ dance dance on the floor ก็มาดิครับจะวัดสเต็ปก็ได้นะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอันนั้นนะมีการหมุนตัวโชว์หนึ่งสเต็ป ทำไมต้องแบบต้องกางปีกแบบนี้ด้วยนะอันน่าโอ้โหดูเรานี่เต้นเก่งตั้งแต่เด็กเลยมาโท ดูสเต็ปพี่ด้วยสเต็ปหัวใจ สเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอสเต็ปอะไรแล้วเออ พอแล้วไหม พอเหอะ ไม่อยากเต้นแล้วอ่ะสำหรับเกมนี้นะฮะเราจะมาขีดเขียนตำนานไวกิ้งของเราเองนะฮะระบบ อาร์ พี จี อันลึกซึ้งที่จะทำให้คุณปั้นแต่งตัวละครของคุณและส่งผลกระทบต่อโลกที่รายล้อมคุณด้วยนะก็ประมาณว่าถ้าเกิดเราเลือกอะไรไปมันก็ส่งผลต่อโลกของเราด้วยนะฮะ เฮ้ย เอาโดนโจมตี เอาเอาชิปหายแล้วโอ้โห อยู่ในงานลื่นเริง กำลังฉลองกำลังร้องเพลงกันยังมีความสุขโดนโจมตีซะงั้นขอไปดูหน่อยได้ไหมเขาเกิดอะไรขึ้นเขาอะไรยังไง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนฟัน โอ้โหนี่ไงล่ะก็มาดิจานนี่ไงฟาด เฮ้ยนี่เก่งมากเลยอะเออให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใคร Come on Ever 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 จริงๆมัน Ever หรือ Ever ผมก็ยังงงอยู่นะ อุ้ย cutscene แบบภาพสวยมากอะเอาจริงๆเกมนี้ เฮ้ยม้าพยศม้าตกใจ ขึ้นหลังม้ามาจังหวะนี้ไปไปเดี๋ยวนี้ Stop please หยุดเดี๋ยวนี้ ไป ขี่ไป ขี่ไปแล้วเหรอ ขี่ไปไหนอะ ฮัลโหล เอาเอา มีดาบโอ้โหขี่ไปใครเขาไป มาดิโอ้โหดาบโคตรหนัก ดาบมันหนักอะครับแต่ว่าใจอยากสู้ไง ใจผมอยากสู้ไง อุ้ย เอา <laughs> เอาดาบมาตั้งไว้ โดนซะงั้นเออเขาเรียกว่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเออเอออุ้ยโหดจัด โอ้โห คนในเผ่าเราแบบโหดจัดเลยนะจริงๆการฆ่ากันนี่แบบผมบอกเลยนะว่าแบบการต่อสู้แบบดิบเถื่อนมากๆโอ้โห ขี่ม้าหนีดิครับ โอ้โหยังจะยิงมาอีกยังจะยิงมาอยู่โอ้โห เบา โอ้ย สะบักสะบอมสะบักสะบอมโอ้โหตกมาที่น้ำแข็ง เป็นทานน้ำแข็งนะฮะ ชีพหาย โอ้โหโอ้โหข้างบน ข้างบนมีแสงออโรราด้วยสวยมาก ม้า ม้าเรียบร้อยม้าจมน้ำไปแล้วทานน้ำแข็งอย่างนี้อันตรายนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มีขวานอยู่อันนึง ยังไง ต้องเอาจริงๆจังหวะเนี้ยแต่จะเอาไปทำไมเอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาป่าหมาป่าเอ้ยเอ้ยไอ้หมาบ้าหยุดหยุดหยุดอือหือกัดแขนโอ้โหเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นเด็กเป็นเล็กต้องมาเจอกับอะไรอย่างนี้ อือหือกัดคอโอ้โหกูตายแตก นี่อะไรอะ จะเข้าเฝ้าพบกับพระเจ้าแล้ว อือหือเด็กก็กรีดเป็นเข้าใจไหม เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มีการมาช่วย เหยี่ยวมาช่วย ใช่ปะใช่เหยี่ยวปะ เหมือนจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นแบบพวกพระเจ้าของชนเผ่าเนาะอะไรพวกนี้ป่ะเฮ้ย หันกลับมาซัดเลยว่ะ
Oh, what the hell is that?
เฮ้ย
I'm seeing two different data streams overlapped in the same D N A.
บ้าไอ้นี่ มันบ้าอะไรกันวะ เนี่ย
Not sure why. Fix
อ๋อเหมือน แบบตอนนี้เหมือนกำลังอ่าน ดี เอ็น เอ อยู่อย่างนั้นเหรอโอ้โหอย่างนี้นี่เองนะฮะคุณผู้ชมเหมือนมันเป็นเรื่องราวใน ดี เอ็น เอ นะฮะ
Can work around it.
มา
You'll have to pick a stream to keep things stable.
choose ครับผม เป็นผู้ชายนะฮะ
To a time where these streams are more synchronized.
ภาคนี้มีให้เลือกด้วยนะว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงน่าสนใจนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นแบบหัวโล้นๆไงเราก็ยังไม่รู้นะฮะว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่ไงโหแบบอารมณ์เหมือนพวกไวกิ้งเลยเนาะ มาครับผมกด skip ไปเลยดีกว่ากด skip มาแล้วครับ เอาล่ะโอ้โห จะได้เล่นสักที จะได้ขยงขยับแต่ทำไมร่างกายแล้วมันดูสะบักสะบอมอย่างนี้ล่ะครับผม <laughs> ผมบอกเลยนะฮะว่าระบบการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างดิบเถื่อนกวัดแกว่งอาวุธคู่ทรงพลังนะฮะเช่นขวานนะครับอาวุธก็จะมีหลายแบบเลยมีขวานมีดาบแม้แต่โล่นะฮะก็ยังมีโอ้โหผมบอกเลยว่าสะบั้นหัวข้าศึกแบบโหดเหี้ยมมากๆนะฮะ โอ้เราสามารถมองมุมสูงได้ครับผมเป็นไงเราสามารถมองมุมสูงได้เราสามารถใช้อีกาป่ะถ้าเกิดเป็นภาคก่อนๆเนี่ยเหมือนจะเป็นเหยี่ยวเนาะแต่คราวนี้มันเป็นอีกาอ๋อเราสามารถ mark จุดได้ด้วยนะฮะ อ๋อนี่ครับโฟกัสได้ฮะว่าแบบมีอะไรอยู่ตรงไหนที่ไหนยังไงอ๋อกด spacebar เพื่อเร่งความเร็วได้ด้วยครับผมเก็บของกิน เก็บอะไรได้เก็บไปก่อนอ่ะอันนี้เป็นคาวเบอร์รี่นะฮะ เอาไว้กิน ร่างกายจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสักทีปะโท จะสังเกตว่าข้างบนมันจะเหมือนมีสัญลักษณ์บอกใช่ไหมเนี่ยว่าเราให้เราไปทางไหนอะไรยังไงนะเราจะได้ไปถูกนั่นเองนะครับผมกด sprint ได้ไหมไปแล้วจ้า กดคลิกเพื่อเป็นการฟันนะอ๋อมี stamina ด้วยนะ อ๋อเปลี่ยนอาวุธครับผม โอเคโอเค ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย อ๋อนี่ไง เรารู้วิธีปีนแล้วครับผมเราก็ต้องปีนเขา อือหือ ดูดินี่มัน โอ้โหไปแล้วจ้าปีนเขาอ๋อมันมีสัญลักษณ์บอกเห็นไหมเนี่ยจริงๆถ้าเกิดตรงไหนที่แบบมันมีสัญลักษณ์บอกเราก็จะรู้นะครับว่าเราควรไปทางไหนอะไรยังไง ไปแล้วจ้า High Point ขึ้นมาที่สูงแล้ว ก็มาดิครับ ตอนนี้ภารกิจของเราคือเราต้องตามหาแก๊งของเรานะฮะตามหาครูนั่นเองนะฮะเนี่ยนะยิงคนเล่นได้ป่ะครับ เฮ้ยกด V กด V กด V นี่เรา mark หัวไว้ก่อนครับเรา mark หัวไว้ก่อน ขอ headshot เน้นๆ headshot เน้นๆเลยได้บ้าล่ะเออไม่รู้อ่ะแก๊งใครแต่ตอนนี้ก็ยิงไปแล้วเม็ดหนึ่งอ่ะครับน้องๆแล้วเกมนี้นะครับมันจะมีระบบที่ซ่อนตัวนะกด C นะฮะกด C อยู่ในตามพุ่มไม้อะไรพวกนี้คือจะเป็นการซ่อนตัวแบบเนียนๆอ่ะเป็นไงอ๋อเงียบกิ๊บเขาหาเราไม่เจอแน่นอนครับผมแบกศพได้นะฮะเราสามารถแบกศพเพื่อเอาศพไปซ่อนได้ โอเค นี่เอามาวางตรงนี้แหละปลอดภัย แล้วก็ loot ของเลยครับผม เสร็จโจร เสร็จโจร เก็บธนงธนู โอ้โห เอาหมดอะจังหวะนี้ผมเอาหมดอะผมพูดเลย ถ้าเราไม่ชัวร์นะฮะ
See you, old friend.
ว่าแบบจะปลอดภัยหรือเปล่านี่ครับ เราใช้อีกาของเราบินดูรอบๆได้ครับผม เป็นไง โอ้ดีอะไอ้ตรงนู้นมีเรือ ตรงนู้นมีเรือด้วย ผมไปเองดีกว่า ผมคนจริง ผมคนจริง อย่าไปกลัว Let's get it นี่ครับ เราจะไปทางตรงที่มันเป็นสัญลักษณ์ quest นะ สีเขียวๆเราต้องวิ่งมาให้ถูกทาง ไปเลยครับวู้ฮู้เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้มีศัตรูครับคุณผู้ชม ตรงนี้มีศัตรู ผมว่าผมจะลองเข้าไปแบบเงียบๆ
Kjotve's warriors.
เฮ้ย
I should stay out of sight.
ผมอยากจัดการพวกมันอะ เอาแล้ว นิ่งๆ นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ มาเนียนๆ มาครับผม ขอ headshot เน้นๆได้ไหม ขอ headshot เน้นๆได้ไหมครับ นี่ไงเรา headshot เน้นๆไปดิ ยังไง ยังไง จะไปไหน จะ จะไปไหน จะไปไหน ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก หืม ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจ you know โอเค เรียบร้อย เก็บธนง เก็บธนูคืนได้ด้วยนะ แจ๋ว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  ตอนนี้เนี่ยเราขออยู่ในภารกิจของเราก่อนนะครับ Let's get it อีก สองร้อยสี่สิบ เมตร แป๊บเดียว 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 เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ เขากำลังสู้กันอยู่ครับคุณผู้ชม เฮ้ย สู้อะไรกัน โอ้โห ไอ้นี่ใช้โล่เป็นอาวุธเหรอเนี่ย
Back, you old hound. You live.
ยังอยู่อีกเหรอ
Kjotve tried. Not today. There must still be time to save our...
อ๋อ นี่เราสามารถกดคลิกคลิกคลิก เพื่อแบบว่าข้าม
I could storm the beach, but...
cutscene อะไรพวกนี้ได้นะ มา ตอนนี้ผมว่าน่าจะมาอยู่แถวๆนี้แล้วนะเนี่ย แถวๆฐานทัพของศัตรูนะครับผม เดี๋ยวผมขอ mark จุดไว้ก่อนแล้วกัน ต้องมาช่วยคนแถวๆนี้นะ ให้มีชีวิตรอดให้ได้ ผมขอ mark ไว้ก่อนนะ ว่าแบบเอ๊ะตรงนี้มีคนอยู่นะ เราจะได้จัดการมันได้โหเยอะมากเลยนะเนี่ย เราต้องค่อยๆจัดการนะเกมเนี่ย เราจะจัดการทีเดียวหมดเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆครับผม เกมนี้แบบบางทีผมชอบตรงที่มันแบบต้องตรง stealth นี่แหละ stealth เพื่อฆ่า เอาละเอาละชนเผ่าเราน่าจะอยู่ข้างในนี้นะฮะ เราเข้ามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับโหอยู่กันเยอะมากเลยอะเราจะจัดการใครได้ปะเนี่ย เหมือนเราต้องเข้ามาตรงนี้ให้ได้นะฮะ เนี่ยเราต้องหาทางเข้าตรงนี้ให้ได้ เนี่ยแหละ ผมว่าตรงนี้แหละ ทีเด็ดเลย ถ้าเราบินต่ำไปจะเป็นไรไหมอะเราจะต้องหาทางเข้านะฮะ เข้าข้างหน้าเลยได้ไหม เราต้องหาให้เจอครับ อยู่ในโซนนี่แหละผมว่า โอเค มา มันต้องมีสักที่แหละ ผมอยากลอง stealth ฆ่าคุณผู้ชม อืม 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 ก็มาดิ เรียบร้อย เสร็จผมไปหนึ่งคนแล้วครับ เราแอบข้ามไปก่อน ทีละคน ทีละคน เราไม่รีบนะ เราไม่รีบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว มันเห็นผมแล้ว ผู้ชมครับมาเห็นผมแล้วครับจังหวะนี้ก็บวกดิก็บวกดิก็บวกดิเห็นแล้วไงเห็นแล้วไง เห็นแล้วไงใครแคร์ ชิบหายละ สลายโต ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแอบก่อนแอบก่อน หุย เราสามารถขึ้นมาที่สูงๆได้นะฮะ ผมว่าบางทีทางเข้าอาจจะอยู่ข้างบนก็เป็นได้ เฮ้ยนี่ไงใช่ปะ เฮ้ยผมว่าใช่ป่ะ ผู้ชมผมว่าใช่นะมันมีเสียงอยู่อะ เราจะลงไปเลยปะเนี่ยผู้ชมฮะซีคำดาว เฮ้ยผมลงมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เอาแล้วไงเจ เจเข้ามาจนได้เนาะปะโถตอนเนี้ยโรยตัวลงมาเจสวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เลือดก็น้อยเหลือเกินเติมยังไงวะเนี่ย คือต้องขออภัยด้วยนะคือผมยังเล่นไม่เป็นจริงๆเราจะเล่นไปพร้อมๆกันมีคนปะผมว่าไม่มีนะ ไปค่อยๆโรยตัวมา นั่นไงผู้ชมตรงนั้นเหมือนจะมีคนอยู่อะ เอาละอือหือ เดี๋ยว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 โอ้โหเนียนมากมั้งเจ แอบอย่างนี้ เนียนสุดๆไปเลยซาร่า
Raven shit. Yours is a
ผมอยากซัดแล้ววะผมอยากซัดไก่นี่แล้ววะ เอาล่ะก็มาดิครับผมเดี๋ยวจะรู้เรื่องเลยว่าใครเป็นยังไงฮะ ก็มาดิ ขอที่หัวเน้นๆขอที่หัวเน้น
Your hole and fight!
ๆมาดิพร้อมยังอะ
Die, you sack of shit!
ล็อกหลบไปก่อนหนึ่ง step ล็อกหลบมาแล้วก็เข้าวงในล็อกหลบอีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปวงในแล้วก็ฟันจ้วง จ้วงดิ จ้วงดิจ้วงดิ โอเค สวยครับผม อันนี้เขาก็แบบสอนว่ามีสเตมินง stamina ด้วยนะ มา ฮึบ ฮึบโอ้ยโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคยกลัวที่ไหนล่ะ ล็อกหลบก่อนล็อกหลบก่อนอันแน่ อย่าเที่ยวนะ เฮ้ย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  อะไรอะไรของดีเหรอของดี ของดีของเด็ดของดีของเด็ดเจ็ดย่านน้ำว่างั้นเถอะนะ เฮ้ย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 มันเอาแล้ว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 ไอ้นี่มันบ้าพลังแล้ว เฮ้ยอ๋อเฮ้ย มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิเฮ้ยโคตรแรงเลยอ่ะ เฮ้ยมันแรงมากอ่ะขวานมันฟันแบบกด H ครับเพื่อเป็นการเติมเลือดครับผม ฮึบ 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 โอเคมาอืมอืมอืม อืม อืมอืม โอ้ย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 มันฟันมันฟันป้องกันตัวดูดูดูมันฟันฟันป้องกันตัว ยังไง ล็อกหลบก่อน มาดิ เออ มาดิ เคยกลัวหรือเปล่า เจเคยกลัวหรือเปล่า ฮะ ฮะ มาดิ มาดิ นี่ไง นี่ไง โอ้โห โมหัว หัวแตกแหลกไปเลย โอ้โห โคตรโหด ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยยังมีระบบล่องเรือนะ จากชายฝั่งอันโหดร้ายและลึกลับของโนเวย์ไปสู่อาณาจักรอันงดงามแห่งอังกฤษนั่นเองนะฮะ รวมถึงไกลกว่านั้นด้วยนะฮะ ดื่มด่ำไปกับวิถีชีวิตไวกิ้งผ่านการตกปลา การล่าสัตว์ มีการแข่งดื่มเหล้ากันด้วยนะ และอีกมากมายนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ ตอนนี้เกมของค่าย Ubisoft นั่นเองนะครับผมสำหรับผมเนี่ยมาลองเล่นให้ดูประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลยนะ เดี๋ยวว่าจะไปเล่นต่ออีกสักหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ที่สำคัญ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่ม sub ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า วู้ฮู้